ทิศทางไทยสินค้าชุมชนเพื่อสังคมแบ่งปัน ป๊อปคอร์นเคลือบน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสวนจังหวัดเพชรบุรี มีจุดเด่นที่ไม่ใช้น้ำมันในการคั่ว ใช้เนยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้คงความหอมของน้ำตาลมะพร้าว และมีรสที่นุ่มลึกกว่าที่อื่น กรอบหอม อร่อย ปลอดภัย กินเพลินๆได้อย่างสบายใจ ราคาโดนใจ หนึ่งถุง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท
มาเปิดประเด็นกันค่ะ ทางด้านของสหรัฐค่ะ ก็มีการหนุนบิ๊กตู่นั่งนายกต่อ ไทยช่วยเจรจาพม่า ปล่อยนักข่าวอเมริกัน จากการที่ทางด้านของเดวิด เอส โคเฮน รองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐ หรือว่า CIA เขาพบกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ทำเนียบรัฐบาลนั้น ต่อมาวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้มีการออกมาโพสต์ข้อความลงใน Facebook ถึงกรณีดังกล่าวอย่างน่าสนใจว่า รองผู้อำนวยการ CIA เป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมาก มีฐานะไม่ได้ด้อยไปกว่ารองประธานาธิบดี การมาพบเจรจาลับครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องธรรมดาสอง มีการคาดการณ์ว่าการเจรจาลับครั้งนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องดังต่อไปนี้ การใช้พื้นที่ประเทศไทยเพื่อปฏิบัติการเกี่ยวกับสงครามกลางเมืองในพม่ารวมถึงการส่งกำลังทหารมาประจำในประเทศไทย ตามข้อตกลงจัดแม็ก ถ้าหากเกิดเหตุการณ์รุนแรงตามแนวชายแดนไทย ก็จะมีผลให้ประเทศไทยมีกองกำลังต่างชาติอยู่ในภาคเหนือ และเท่ากับประเทศไทยชักศึกเข้าบ้าน เข้าสู่สถานการณ์สงครามกับพม่า ซึ่งมีจีน รัสเซีย อิหร่าน เกาหลีเหนือเป็นพันธมิตร อาจเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การเมืองในประเทศที่มีบางพวกต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แยกดินแดน สังเกตได้ว่าขณะนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวที่จะแบ่งแยก ภาคเหนือบ้าง ภาคอีสานบ้าง และจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างเป็นระยะระยะ ซึ่งเป็นเรื่องไม่ปกติ ควรต้องติดตามดูว่าความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ว่าจะขยายตัวไปมากน้อยเพียงใด สาม ต้องจับตาดูว่าในระยะ สิบห้า วันจากนี้ไป มีเรื่องใหญ่อะไรเกิดขึ้น และเกี่ยวกับความเป็นไปได้ดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดข่าววันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นายนันทิวัฒน์สามารถ อดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีดังกล่าวว่า ไทยยังเนื้อหอม รองผอ CIA มาไทยมีความหมายอะไร มีอะไรที่ลึกซึ้งที่ต้องหารือกับลุงตู่หรือไม่ นายเดวิดแอสโคเฮนรองผอ CIA ไม่ได้มาไทยประเทศเดียว แต่มาทัวร์เอเชียหลายประเทศ คำหวานๆที่จะต้องพูด ไทยยังเป็นมหามิตรของสหรัฐในภูมิภาคนี้ ขอกระชับความร่วมมือด้านการข่าวและความมั่นคงให้แน่นแฟ้น สหรัฐจะให้การสนับสนุนลุงตู่ต่อไปอย่างแน่นอน ประมาณว่าขอจูบปากคืนดีกันนะ ที่สำคัญต้องไม่ลืมขอบคุณไทยที่ช่วยเจรจาให้พม่าปล่อยตัวผู้สื่อข่าวอเมริกันที่ถูกพม่าควบคุมตัวไว้ อย่าไปใกล้ชิดกับจีนนะ รองผอ CIA มาไทยก่อนหน้าที่จะมีการประชุมอาเซียนบวกสามที่มีจีนร่วมด้วย แน่นอนต้องพยายามตีแตกสายสัมพันธ์จีนกับอาเซียน ปัญหาเดียวคือ ไทยจะเชื่อใจอเมริกาได้ไหม คำหวานจะจางเร็วแค่ไหน อเมริกาต้องพูดว่าไม่สนับสนุนไม่แทรกแซงการเมืองภายในของไทย ยังสนับสนุนลุงตู่ สามนิ้วได้ยินอกแตกตาย อเมริกาไม่โง่ประเมินสถานการณ์ในไทยได้ถูกต้อง พลังของสามนิ้วและฝ่ายต่อต้านสถาบันไม่มีอะไรมากไปกว่าเดินแฟชั่นโชว์ ไม่สามารถก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ มั่นใจได้ลุงตู่จะสามารถถ่วงดุลระหว่างมหาอำนาจ ไม่ตกหลุมไปข้างใดข้างหนึ่ง เจ็บแล้วต้องจำ ไทยเคยถูกหลอกมาหลายครั้ง ไทยไม่ใช่ดอกไม้ริมทางที่จะเด็ดดมและจากไป
ขอฝากสินค้าทิศทางไทยไว้ด้วยนะคะ มีหลากหลายให้ท่านได้เลือกซื้อ นอกจากจะได้สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยแล้ว ยังได้ช่วยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชน และเกษตรกรอีกด้วยค่ะ